<coughs> โอ้โห เดี๋ยวข้ามไปตรงนู้นดีกว่า ผมจะมาเริ่มตรงนี้อีกแล้ว
クライマックススクランブルジオウ。
โอเค อยู่กับ Kamen Rider Climax Scramble Zi-O ก็ สวัสดีคุณผู้ชมนะ ก็ มาต่อกันหายกับซีรีส์นี้ไปนาน นานมาก <laughs> หลายวันแล้วมั้ง ก็มีน้องบอกว่าอยาก น้องคนดูนี่แหละ บอกว่าอยากเห็นผมเล่น Ex-Aid มันยังไม่ถึงคิวมั้ง เฮ้ยผมจำได้ผมเล่นเรียงตัวใช่ไหม Battle Mode อะ Free Battle เนี่ย
フリーバトル。
มา สามตัว สามตัว เหมือนเดิม เนี่ยมันยังไม่ถึงคิวเลย โอ้โห เอ็กเซดอยู่อีกตั้งนาน ผมเล่นมาถึงไอ้นี่ก่อนไง ไอ้ รอบเนี้ยผมต้องเล่นไอ้นี่แล้วแหละ บีสเตอร์ ไอ้บีสเตอร์เนี่ย แล้วก็วิสาดนะ เป็นคู่เลย เรื่องเดียวกัน บีสกับวิสาด ไว้รอน้องๆบอก งั้นผมจะรอวันที่พี่เล่นแล้วกัน <laughs> ผมจะรอดู พี่ขอเรียงไปตามตัวแล้วกันนะน้อง คนที่คอมเมนต์น้องที่คอมเมนต์มา
仮面ライダービースト。
อันนี้สุ่มมาแล้วกัน เหมือนเดิม เฮ้ย บิวโต เฮ้ย เอานอร์มอนพอรอบแรก
仮面ライダービルド。
ไปบิวโตจริงด้วย เก่งภาษาญี่ปุ่นเหรอวะ บิวโตมันก็บิวโตตาม เอ็กคูเซตไม่ใช่ เอ็กเซล เอ็กเซลหรือ
仮面ライダーアクセル。
มั่ว ตัวมั่ว เอ็กส่ง เอ็กเซลหรืออะไร สนามเอา random มาแล้วกันเด้อ ไหนวะ random อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง 4 รอบไป เวลาไม่เอา เดี๋ยวตัดไปนู่นเลย ตอนเริ่มเลย มายัง ช้าจังวะ โอเคมาแล้วครับ ตึงตึง เย่ตึ๊ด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 
実験を始めようか。
บิวกุโตะ ชิบหายแล้ว
警告しておく。
เราใช้ตัวอะไรวะเนี่ย
俺に質問するな。
บีตึ บีสุดะ เล่นไงลืมละ ใส่ก่อนเลย ใส่ก่อนเลยยิงด้วย โอ้ย โดนใส่คืน <laughs> ชิป โดนฟันเป็นตัวเอเฉยเลย วิ ป้าบ โอ้โห โดนคู่อ่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่ารีบเลย ต่อยบิ้วไปก่อนต่อยบิ้วไปก่อน หนีบิ้วหนีว่ะ ปล่อยนกไป โอ้ค่อนข้างวุ่นวายนะ <laughs> ค่อนข้างวุ่นวายนะ บิ้วบิ้ว โอ้ กระตุกอะไรเมื่อกี้ ขออภัยกระตุก เฮ้ยบิ้วตายแล้วเหลือ เราก็ตายเราก็ตาย ไม่ใช่แค่บิวตาย โอ้โหมาถึงใส่เลย มาถึงใส่ไม่ไหวละไม่ไหวละ ใส่ก่อนใส่ก่อน เอ็กเซลเอ็กเซลตายไปละเหลือไอ้นี่ ปล่อยนกไปปล่อยนกรัวๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนใครวะ พลังยิงปืนอ๋อถ้าปืนลืมไป โอ้โหไม่โดนใครเลย ถอยก่อนถอยก่อน เอาท่านี้ไป พุ่งชนพุ่งชน โอ้โห ถอยถอยพุ่งชนพุ่งชน เฮ้ยมันเตะใครวะน่ะ เฮ้ยเราชนได้อยู่ชนได้อยู่แก้ได้แก้ได้โอ้โห ชนบิ้วไปชนบิ้วไป บิ้วคู่ ใครดูไม่รู้เรื่องขออภัยนะวุ่นวายเกินไปโอ้ตาย ผมตายแล้วแหละ ปล่อยนกไปปล่อยนกไป ปล่อยนกไปก่อนปล่อยนกไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหมาแล้ว Excel บิวใส่ Excel แล้วบิวใส่ Excel ไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> มันใส่ Excel นะ เหลือบิวแล้วเหลือบิวแล้ว ปล่อยนกไปก่อน ปล่อยนกกวนไปก่อน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถอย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 ปล่อยนก ปล่อยนกไปก่อน ปล่อยบิวไป โอ้โหอย่ากวนนี่เอ็กเซดเอ้ยเอ็กเซล ปล่อยนกไปปล่อยนกไป วุ่นวายวุ่นวายเดี๋ยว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 ถอยถอย มาแล้วมาแล้วปล่อยนกไปใส่บิว เฮ้ยไม่ใช่นกท่าอะไรไม่รู้ ท่านกไงวะอ๋อนี่ไง มีท่าอะไรอีกวะ อ๋อท่านี้ กระโดดเตะไป กระโดดเตะไปอุ้ย โดนเตะโดนเตะ แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน ยิงไป2ตัวรวดเลย เฮ้ยตุ้ม เรียบร้อย2ตัว2ตัวอันนี้พุ่งใส่มันไป เรียบร้อยเรียบร้อย ง่ายอยู่ง่ายอยู่ พุ่งไป ท่าอะไรไม่รู้พุ่งไปก่อนโอ้ เหลือ0-0แล้วศูนย์หมดทุกคนแล้วทีนี้ คือวุ่นวายมากผมดูยังไม่รู้เรื่องเลยผมคนดูยังไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช้ท่าอะไรของมันบ้างวะ โอ้โดนเตะโดนเตะโดนบิ้วเตะโดนบิ้วเตะถอยก่อนถอยก่อน เอ็กเซดโกรธแล้วเอ็กเซดโกรธ มันเตะใครวะ อ๋อเราหายตัวอยู่เราหายตัวอยู่ ให้มันใส่บิ้วไปก่อน บิวใกล้ตายแล้วบิวใกล้ตาย โอ้ แม่งเล็งมาหาเราเฉยเลย เดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อนปล่อยนกไปจากการบิ้ว จากการบิ้วจากการบิ้วปล่อยนกไป เหลือเอ็กเซลแล้ว เตะ มาดิเตะอีก ต่อยไปเตะไป ปล่อยนกปล่อยนกไรเดอร์คิก เฮ้ย โดน ฟันเป็นตัวเอว่ะ เรียบร้อยแน่เลยตู ไรเดอร์คิก คิกสไตล์คิกสไตล์ คิกสไตล์คิกสไตล์มาดิ กันไว้ก่อนนะ ผมจะรอดปะเนี่ย ปล่อยตัวปล่อยนกปล่อยนก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กันดิ จะรอดไหมจะรอดไหม ไม่น่ารอดไม่น่ารอดนะ ปล่อยนกไป เอ้าตายเฉย <laughs> ปล่อยคลื่นอะไรไปไม่รู้ ยังไม่เห็นท่าไม่ตายเลย ถ้าไม่ตายมันเป็นปืนยิงอ่ะเหมือนที่ผมยิงไป2ตัวรวดตอนแรกอ่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาตัวอื่นมั่ง ถ้ามันเป็นปืนเราเห็นท่ามันแล้วแหละ เพื่อไม่ให้เป็นการวุ่นวายเอา2ตัวดีกว่าเนาะรอบแรกนี่มึนชิบหายไม่รู้เรื่องเลยมึนงง อึ้งกิมกิไปไม่ถูก
ライダーウィザード
วิสาดเดี๋ยวผมมาแถมเอ็กเซให้ คอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งดีกว่าเนาะ เพราะว่ารอบแรกมันจบเร็วเกิน ฮะสู้กับเบิร์ดเหรอ เอาเบิร์ดก็เบิร์ดอะ
仮面ライダー
เบิร์ดก็เบิร์ด โอเคเดี๋ยวตัดไปนู่นเลยไปตอนเริ่มเลยนะ ไป ตืด เย่
さあ、ショータイムだ。
ตืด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 ที่ผมไม่ ไอบีทผมก็ไม่ค่อยชอบ ภาพมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แค่ยิงไปแค่นั้นนะ ผมก็เลยเดี๋ยวจะแถมให้อีกตัวแล้วกัน เล่นเอ็กเซให้คอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งนั้นก่อนไม่รู้เขายังดูช่องผมอยู่หรือเปล่าเขาบอกว่าจะรอ โอ้ย ไอ้นี่มาถึงใส่เลยเว้ย ไฟไปแดกไฟไปแดกเอาไปอีกไหม ไฟไปแดก โบ๊ะ ไฟไปแดกกระโดดคลิกไป คลิกซ้ายหมุนพายุหมุนเลย มาดีมาดีครับ เตะย่า เทจัดเทจัดเทเตะเป็นไฟด้วยเค โคตรเทเอาใหม่ดีทีดิ ปาบโอ้ยไม่ได้ไม่ได้วืดวืด โอ้ยมันเอาใหญ่เลยเว้ยกูเล่นระดับอะไรอยู่เนี่ย hard นี่หว่าลืมไปว่าเราเล่น hard ท่านี้ดิเฮ้ยใช้แหวนสีน้ำเงินแล้ว ท่าอะไรวะ เดี๋ยว ลบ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 โอ้โหไม่พ้น แลกกันแลกกันใส่คืน นี่มีหางด้วยมีหางด้วย คลิกไป เจอทอร์นาโด
せっかくのお仕事、不意にしたくないんでね。
ต่อยป้าบฟัน เฮ้ยโกรธแล้วกันไว้ก่อน โอ้ โอ้
まったく
<laughs> กันไม่อยู่มัน
困った暴れん坊ちゃんだ。
ใช้ร่างโหด เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป
動かしてりゃなんとかなる。
เตะไป เตะได้อยู่เตะได้อยู่เอาโกรธบ้าง เฮ้ยเจอร่างนี้แกไม่น่ารอดนะ
こいつはどうだ。
ฟันเฮ้ย เอาถ้าไม่ตายเลย อย่าเสียเวลา หมุนเป็นวงกลมสาบ แตกแตก กาดแตก ไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ย
こりゃ勝てなかったら大赤字だ。
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เฮ้ยไม่โดนถ้าไม่ตายมันไม่โดน
こいつはどうだ。
<laughs> ฟันแม่มเลย
邪魔すんなってよ。
เตะไป คือมันยังโกรธอยู่นะเตะพายุ อ๋อ
借り入れ時って感じか。
ถอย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  ฟัน ฟันกลางอากาศเป็นไง ฟันไปฟันไปป้าบอีกที เตะพายุหมุนบุ้มโอ้ยโดนแทนโดนปืนมันเฉยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เราคลิกสไลด์ที่วิ่งไปแล้วก็เตะเลยอุ้ยฟุบฟุบตุ้ม เท่ว่ะ ฟัน เฮ้ยกันได้ ฟันเตะ ปล่อยไฟขวนเป็นไฟเอาสีม่วงมั่งสีล่างสีม่วงมั่ง เฮ้ย โดนว่ะโดน เอาหางตบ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  เฮ้ยเรามีร่างท่านี้อยู่เฮ้ยนี่ไง
まとめていくぜ。
เฮ้ยท่ามังกรร่างมังกรร่างมังกร
フィナーレだ。
บุ้มเฮ้ยมีลาดึกมีลาดึกอ่ะ เฮ้ย โอ้โหแทงมาแล้วพ่นไฟไปก่อนพ่นไฟไปก่อนก่อนตายก่อนตาย
こいつで決める。
พ่นไฟไปก่อนเอาอีกทีเอาอีกที
こいつで決める。
บุ้ม เฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
フィナーレだ。
พ่นไปพ่นไป เอาอีกทีเอาอีกที
こいつでいくか。
เฮ้ยอะไรวะอ๋อน้ำแข็งน้ำแข็งพ่นน้ำแข็งพ่นน้ำแข็ง
こいつでいくか。
โอ้โหไม่ทันตายก่อน
フィー。
เป็นไรไม่เป็นไรฟันไป
さあ、こっから盛り返すか。
วุ่นวายหน่อยนะค่อนข้างจะวุ่นวายมุมกล้องมันค่อนข้างมึนๆหน่อย เป็นไงเจอไซโคน ไซโค มา วิ่งไปเตะ
邪魔すんなっての。
คิกสไตร์ เอามาดิมาใกล้ๆมึงโดนหางตบนะบอกไว้ก่อน หางตบหางตบป้าบป้าบโอ้ยวืดวืด
邪魔すんなっての。
โอ้เฮ้ยมันโกรธแล้ว ชิปละ
仮面ライダーがいる限り
ถ้ามันโกรธอย่างนี้เรา
誰一人絶望させやしない。
ต้องเอาคืนด้วยไหม เฮ้ยปล่อยใบมีดไปเมื่อกี้ใบมีดไหนวะเอาใหม่ดิ อ๋อนี่ไงใบมีดล้อมรอบ เอาอีกเอาอีก เฮ้ยกระโดดสับ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้กระโดดสับก่อน สับไป สับไปอีก ใช้ท่าไม่ตายเลย จังหวะนี้แหละ
魔法の力
หลาก่อน
見せてやるよ。
มะเขือพวง ตุ้มโอ้โหสับอย่างสวย <laughs> ชิบหาย เท่มาก
俺の前で誰一人死なせやしない。
กลางกระบาลเนี่ย สะใจว่ะรอบนี้ รอบแรกไม่เท่าไหร่รอบสองเริ่มมารอบสองเริ่มมา ปิดฉากสวยๆอย่างนี้ดิ สุดยอด เดี๋ยวเอา อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ให้น้องที่คอมเมนต์มานะเป็นเอ็กเซด ไม่รู้ว่าน้องคนนั้นเขายังติดตามช่องผมหรือดูผมอยู่หรือเปล่านะถ้าน้องดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกพี่ทีก็ได้ อันนี้ตัวของน้องมาแล้วจัดให้น้องเขาหน่อย โอเค เอ็กเซดอันนี้ผมเล่นรัดคิวนะเอ็กเซดจำไว้ว่าเล่นแล้วจำไว้ว่าเราเล่นเอ็กเซดไปแล้วนะ รอบต่อไปจะได้ไม่ต้องเล่นศัตรูสุ่มมาขอเป๊ะๆหน่อย โอเคกรีดก็กรีดนะได้กรีดนะ ระดับ hard เหมือนเดิม ตัดไปเลย โอ้โห เมื่อกี้ลืมเลือกด่าน ผมลืมแรนดอมด่าน เป็นด่านเมื่อกี้แหละ ด่านที่เราสู้เอา วิสาสู้ไป ไม่เป็นไร เลือกไม่ทันแล้วแหละ <laughs> ขี้เกียจกลับไปเลือกใหม่
このゲームクリアさせてもらうぜ。
ได้เวลาเริ่มเกมแล้ว วิชะ
俺は
แล้วไงวะ
今ここでお前の道を終わらせるだけだ。
ต้องกลัวป่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ถือค้อนโชว์เลย ถือค้อนโชว์ เปิดก่อน นี่ทุบแม่งทุบแม่ง กระโดดเตะไปดิ เฮ้ยทำอะไรวะ เมื่อกี้โคตรเท่เลย เหาะขึ้นข้างบนอ่ะเหาะขึ้นข้างบนแล้วทำอะไรวะ อ๋อพ่นไฟพ่นไฟ อ๋อ เป็นร่างมีปีกแล้วก็พ่นไฟ นี่นะ มังกรแล้วก็พ่นไฟ โอเค
フィニッシュは必殺技で決まりだ。
Rider Kick โอ้โห เอ็กซ์เซด kick เดียว เมื่อกี้เนี่ย เกือบติดแล้ว เกือบติดแล้ว อีกนิดเดียว วิ่งไปต่อยก่อนป้าบ โอ้ย วืดว่ะ วืด โอ้ย เอ็กซ์เซด kick เมื่อกี้ เดี๋ยว เอ็กซ์เซด kick ไป
フィニッシュは必殺技で決まりだ。
โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน พ่นไฟพ่นไฟ เฮ้ย ไม่เข้ามาใกล้วะ กลัวดิ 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 คลิกไป
フィニッシュは必殺技で決まりだ。
มันเลยอ่ะ มันเลย มันเตะไม่โดน โดนนะ ผมโดน ผมโดน เดี๋ยว ถอย ถอย เอ็กเซถอย เอามาวิ่งวนอะไรตรงนี้ จังหวะนี้แหละ
フィニッシュは必殺技で決まりだ。
โดน โดน โอ้โห ทุบ ทุบหลายรอบ นี่ เป็นไงน้อง ตัวของน้องมันโหดมาก
フィニッシュは必殺技で決まりだ。
เตะไม่โดนว่ะ อันนี้ท่าอะไรวะ
僕はあなた。
อ๋อ แยกล่าง เฮ้ย เท่เท่เท่ท่าเมื่อกี้ เดี๋ยว ขอใส่ท่าเมื่อกี้ก่อน
ギワギワシュートだ。
เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน เอาใส่เลย
俺はお前だ。
โอ้ย วืดว่ะ เฮ้ย จะตายแล้ว พ่นไฟก่อนพ่นไฟก่อน พ่นไฟพ่นไฟ
キワキワ打ち。
เออ รอดอยู่ รอดอยู่ กระโดดพ่นไฟ
歴史を変えるまで
ท่านี้ดูดิ
俺は諦めない。
อ๋อ แยกล่างแล้วก็ฟัน เป็นอีกตัวหนึ่ง แยกล่างสองตัวพ่นไฟก่อน บุ้ม เย่ เตะไป
フィニッシュは必殺技で決まりだ。これが
เพื่อนนี้ล่างอะไรวะ
ファイズの力。
อ๋อ นี่ไงล่างตัวใหญ่เจอแล้ว แต่วิ่งช้าไปหน่อยนะ
お前を攻略する。
<laughs> กระโดดทุบ กระโดดทุบมันกระโดดเตะอีกที เฮ้ย ตุ้ม
お前を攻略する。
ตาย
攻略しがいがありそうだ。
<laughs> ตายเฉย เฮ้ย มันโกรธแล้ว มันโกรธแล้ว มาดิโกรธเจอโกรธ
患者の運命は
โกรธเจอโกรธ เอาร่างสุดยอดมา
俺が変える。
เฮ้ย มันใส่ท่าไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไรเราลดน้อยอยู่เราลดน้อยอยู่ เดี๋ยวเราใส่มันคืนเดี๋ยวเราใส่มันคืน ท่านี้ดิ อุ้ยท่านี้โคตรแรงท่าอะไรไม่รู้ โอ้โหมันใช้ร่างไฟเตะว่ะ ลุกก่อนดิ ลุกช้าเหลือเกินพายุหมุนไป ปิดฉากปิดฉาก เฮ้ยเดี๋ยวจะหมดแล้วขอปิดฉากหน่อย เอาเรื่องว่ะไอ้ กีฟมันตวงติงเลยวะ
全ての運命は
ตวงติงให้มากอย่าตวงติงให้มากนะเราอ่ะโอ้โห ไม่โดนจิบหายแล้วหมุนไปพายุหมุนไปงั้นนะ วืดวืดวืด มันต้องใส่ระยะใกล้อ่ะ พ่นไฟพ่นไฟ เฮ้ยจะตายจะตาย วิ่งมาพ่นไฟ ตายก่อนมันเฉยเลย
フィニッシュは必殺技で決まりだ。
โอ้โหจะรอดไหมเอ็กคูเซต เอ็กคูเซตจะรอดไหม พ่นไฟก่อน ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวแยกร่างก่อน
俺はお前だ。
ปึ๊บ โอ้โหโดนเตะ โดนร่างไฟเตะ ใช้ร่างไฟเฉยเลย พ่นไฟไป มาดิมาดิแยกร่าง
俺はお前だ。
แยกร่างไปอีก
僕はあなた。
สับระยะไกล มาสมาธิหน่อย โอ้ย แม่เอ้ย ลบ ทุบไป พ่นไฟ บุ้ม โอเค แปลงร่างร่างอ้วน กระโดดทุบไป เตะซ้ำเตะซ้ำแม่งตายก่อนนะใหม่เอาอีกทีดิ เตะซ้ำอีกบุ้ม เทจานเทจานบอกเลย ใส่ไปทุกท่า อีกทีอีกที มา อีท่าไหนวะ ท่านี้ท่านี้บุ้ม บุ้มโอ้โหท่านี้โหดสุดแล้วมั้ง
患者の運命は
จังหวะนี้แหละเราต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วจะโดนหรือไม่โดนไม่รู้นะ เฮ้ยโดนอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วมาก ตูมเรียบร้อย
どう考えても
เชี่ย
オーバーキルだな。
<laughs> ปิดฉากได้โคตรสวยอ่ะ มันกระโดดเตะเหมือนไฟเลยแบบ ไฟล่างอะไรวะที่มันแบบเตะล้อมรอบแบบปุ้ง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 แบบว่าเตะมาจากรอบข้างอ่ะแบบมองไม่ทันเลยอ่ะ แล้วก็เตะปิดฉากอีกครั้งสุดท้ายแบบตึ้มไปเลย เฮ้ยไม่ใช่มันระเบิดกลางอากาศก่อนแบบมันกระตุกกลางอากาศก่อนศัตรูอ่ะแบบ รถเราเตะรัวๆแล้วมันมาสตันแบบกระตุกกระตุกหลายรอบกลางอากาศแบบตึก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 แล้วก็ตึ้ม คือสะใจมาก โอเค เอ็กซ์เซของ น้องคนนั้นที่ขอมานะ ถือว่าจบได้สวยนะ ไอ้รอบแรกไม่ต้องไปนับมัน ไอ้บีโตอะไรน่ะ ยังไม่ได้ทันใส่ทำให้ตายเลย <laughs> ไม่ได้เห็นทำเห็นท่ามันอยู่นะ เป็นท่ายิงใช่ปะ เออ เราก็เห็นอยู่ ท่ายิงเป็นท่ายิงธรรมดานี่แหละ ไม่ค่อย อลังการเหมือนตัวอื่นๆนะ เอ็กซ์เซถือว่าอลังการอยู่นะ โอเคสำหรับ Kamen Rider Climax Scramble Zi-O ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ คือ3ตัว ชิวๆ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปดีกว่า See you later ครับผม บ๊ายบาย เย้